ผมพร้อมที่จะไปเอาสี่หมื่นเหรียญแล้วอาจารย์
อ่าโอเครอดูรอดู
ได้เคล็ดลับเคล็ดลับจริง ๆ เลยที่ไม่มีที่อื่น คืนเดียวก็พอทราบเห็นผลแล้ว
ถ้าเราไปเรียนแล้วโค้ชไม่เก่งจะรู้ทันที เพราะเรามีประสบการณ์มาเยอะ แล้วจริงๆผมเทรดหุ้นอะไรมาก่อนมาเป็นสิบปีแล้วครับฟังนิดเดียวเราก็จะรู้แล้วว่าเออใช่ไม่ใช่อะไรแต่อันนี้เราก็รู้สึกว่าเออของจริงอะ
ถ้าคุณ buy แล้ว Sto ใกล้ขึ้นสุดใน time frame ที่คุณเทรดแล้วราคาถึงแนวต้านแล้วก็ปิดก่อนได้ครับวางแผนก่อนเทรดทุกครั้งเริ่มนั่งสมาธิได้แล้วอัปเดตให้ในกลุ่มนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมรอดูสี่หมื่นเหรียญต่อรอบของคุณปั๊ม
เป็นการโค้ชที่ให้คีย์เรียกความมั่นใจด้วย
ดีไหมฮะที่ได้โค้ชแบบนี้
ดีครับ
พอใจกับผลลัพธ์เนาะ
พอใจครับอาจารย์ มั่นใจขึ้นน่าจะเก้าจุดเก้าเกือบสิบแล้วครับ ผมพร้อมที่จะไปเอาสี่หมื่นเหรียญแล้วอาจารย์
อ่าโอเครอดูรอดู